สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก และก็เรื่องของสุขภาพ แม่หมอมีเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ ให้ทุกท่านนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เสริมความมั่นใจในการกระทำการต่างๆของเราค่ะ ในเลขเหล่านี้ เรื่องของสีมงคลนะคะ วันอังคารนี้ความรักความสัมพันธ์นะคะ ต้องการให้โดดเด่น ให้ต้องการให้สมหวังก็เลือกใช้สีแดงเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ การงานความสำเร็จ <coughs> จะเป็นดำกับม่วงค่ะนะ สีดำก็คนเกิดวันศุกร์นะคะ ก็หลีกเลี่ยงไปนะคะ สำหรับสีม่วงเป็นสีที่คนเกิดวันพฤหัสบดีเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยใช้สีส้มเป็นหลัก ในส่วนของสีที่ทุกท่านเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อน สำหรับวันนี้คือเหลืองกับขาวค่ะ แม่หมอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ มาดูกันที่เริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์กันก่อนค่ะ โอ้คนเกิดวันอาทิตย์ งานนี้ต้องบอกว่าวันนี้โดดเด่นสุดๆนะคะ มาดูเลขนำโชคกันก่อนนะ เลขนำโชค สองหนึ่งสี่สอง ค่ะ สองหนึ่งสี่สอง การงานสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันของความสำเร็จเลยค่ะนะวันของความสำเร็จนะคะ การงานประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆ แล้วก็เป็นวันที่ที่เราทุ่มเทมาทำงานมาอย่างหนักนะคะ วันนี้ได้รับชัยชนะได้รับผลลัพธ์ที่น่าพอใจนะคะ ผลลัพธ์ที่ดี หลายๆท่านก็จะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานเข้ามาโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ คือเรียกว่าเป็นฤกษ์ดีก็ได้นะคะสมมติว่าเราคิดว่าเออเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะเราเราก็ถือฤกษ์ดีวันนี้แหละอ๋อวันนี้ดวงการงานเราดีแล้วก็เด่นมากๆเพราะฉะนั้นอยากทำอะไรก็ทำนะสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาก็ตอบรับโอกาสนั้นแล้วก็ลงมือได้เลยนะคะทำอย่างจริงจังได้สำเร็จแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเอ่องานที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเอ่อ พวกเทคโนโลยีต่างๆความทันสมัยงานที่เขาฮิตๆทำกันอยู่ในช่วงนี้หรืองานเกี่ยวกับต่างประเทศงานออนไลน์ต่างๆถือว่าโดดเด่นสุดๆใครคิดว่าเออฉันจะขายของออนไลน์ฉันจะนู่นนี่นั่นจะทำธุรกิจออนไลน์พวกนี้ลงมือได้เลยนะคะวันนี้ดีมากๆค่ะ เรื่องของการเงินนะคะก็ยังมีใช้จ่ายเนาะถือว่า ยังมีความมั่นคงอยู่ไม่ได้เดือดร้อนตัวคุณเองก็วางแผนการเงินมาค่อนข้างดีนะคะ ไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่ <laughs> วันนี้ เน้นเก็บนะคะเน้นเก็บ <coughs> ส่วนความรักค่ะ สำหรับคนโสดก็มีคนมาทำให้หวั่นไหวนะแม่หมอมองว่าคุณหวั่นไหวกับใครบางคนหรือรู้สึกไม่แน่ใจนะคะถ้าไม่มีคนคุยก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรารู้สึกเหมือนเออมันบางทีอยู่คนเดียวมันก็เหงาเหงาบ้าง เหงาเหงาบ้างอาจจะมีแอบรักแอบชอบแอบมองนะคะแต่ว่ามันมันยังไม่ได้มีความคืบหน้าเพราะคุณเองคุณอาจจะ ต้องบอกว่าบางทีคนที่เราแอบชอบเขาก็ยังเฉยๆเขายังนิ่งๆเขายังไม่ได้สนใจเรานะหรือบางทีเขาอาจจะสนใจแต่ว่าอาจจะต่างฝ่ายต่างยังไม่มั่นใจว่าว่าจะสานต่อกันดีไหมนะคะก็ค่อนข้างที่จะหวั่นไหวในความรู้สึกเนาะอ่อนไหวมากด้วย นะในส่วนคนมีแฟนมีคู่ก็อ่อนไหวเหมือนกัน มันเหมือนกับว่าบางทีเราต้องควบคุมอารมณ์ดีๆนะบางท่านมีเรื่องของความหวาดระแวงมีเรื่องของความไม่แน่ใจมีเรื่องของอารมณ์แบบน้อยอกน้อยใจนะบางทีอาจจะมีเหวี่ยงมีวีนกันก็ให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองดีๆถ้าเอ่อไม่ตัวคุณไม่เป็นฝ่ายที่จะแบบว่าอ่อนไหวกับการกระทำของแฟนก็อาจจะเป็นแฟนคุณอ่อนไหวกับการกระทำอ่อนไหวกับคำพูดคำจาของคุณอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นนะคะแต่ยังถือว่าความรักดีค่ะ เรื่องสุขภาพนะคะวันนี้ติดประมาทนะทำอะไรต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะนะมันเหมือนกับว่าบางทีอาจจะมีบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะคะเหมือนแม่หมอเนี่ยนะมันจะเป็นออกแนวเหมือนกับว่าพอเราขาดความระมัดระวังมันก็จะมีเจ็บเนื้อเจ็บตัวมีบาดเจ็บบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะคะถ้าเราเพิ่มความระมัดระวังทุกอย่างมันก็ดีขึ้นค่ะ ติดประมาทแหละ มาดูคนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันจันทร์นะคะหนึ่งหกหนึ่งห้าสี่ หนึ่งหกหนึ่งห้าสี่ วันนี้นะคะในเรื่องของการงานนะอาจจะมีความเครียดมีความกดดันมีความรู้สึกว่ามันคุณจะเจอสถานการณ์บางอย่างที่มันมันไม่เป็นอย่างที่คาดหวังไม่เป็นอย่างที่คาดเอาไว้หรือไม่เป็นอย่างที่วางแผนเอาไว้โอกาสที่จะเจอสถานการณ์ที่ทำให้เราเครียดหรือมันต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยมีสูงมากเพราะฉะนั้นคุณต้องวางแผนการงานให้ดีมีแผนสำรองหนึ่ง สอง สาม สี่เอาไว้ว่าถ้าเกิดสมมติว่างานมันเป็นแบบนี้เราจะรับมืออย่างไรถ้างานเจอปัญหานี้เราจะจัดการสถานการณ์อย่างไรนะคะบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ไม่คาดคิดมาก่อนหรือจะบอกว่าไม่ว่าทำอะไรก็จะเจออุปสรรคอันนี้ก็เป็นไปได้เอาเป็นว่าวันนี้มีโอกาสเจอปัญหาเรื่องของการงานนะซึ่งขอให้เตรียมพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนสำรองหรือการสภาพจิตใจของเรานะคะนะตัวคุณคุณเก่งอยู่แล้วนะคุณเก่งคุณมีความสามารถแต่ว่าบางทีอาจจะสถานการณ์บางอย่างมันมันผิดไปจากที่เราคาดเอาไว้นะก็ต้องรับมือให้ดีนะคะ เรื่องของการเงิน คุณทุ่มเททำงานแล้วก็อยากได้อยากมีแบบเยอะมากนะแต่ว่าบางทีด้วยผลลัพธ์ของของการเงินที่ออกมาเหมือนกับว่าพอเราทุ่มเทเยอะๆเอ้ยเงินคิดว่าจะได้เยอะกลับไม่ได้เยอะอาจจะมีหงุดหงิดมีไม่พอใจมีโมโห นะบางท่านอาจจะแบบว่าคนที่เอ่อ ไม่ได้คนที่มีหนี้มีสินนะคะก็อาจจะวุ่นวายใจกับเรื่องหนี้สินค่อนข้างเยอะนะก็ต้องหาทางที่จะเอาตัวรอดหรือประคับประคองไปนะคะยังไงก็ตามแต่นะขอให้เน้นในทิศทางที่มันถูกต้องเนาะ ทีนี้สำหรับบางท่านถ้าสมมุติว่าวันนี้นะเรารู้สึกเหมือนกับว่าเออบางบางทีเราก็อยากได้เงินนะเนาะแล้วมันมีคนนะมีคนมานำเสนอว่าเออเนี่ยถ้าทำแบบนี้จะได้เงินเยอะโน่นนี่นั่นต้องระวังให้ดีนะคะมีโอกาสจะโดนหลอกมีโอกาสจะโดนเอาเปรียบมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแบบเขาเรียกว่ามาหลอกลวงนะคะโดยเอาใช้ความโลภหรือใช้ใช้เงินที่ค่าตอบแทนเยอะๆเป็นตัวล่อนะคะนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะในเรื่องการเงิน บางทีคนเรามันก็เราก็อยากได้อยากมีเนาะเอออันนี้ได้เงินมาสบายๆเนี่ยเราก็จะเชื่อไงนะคะเอาอันนี้เอาเป็นว่าดูแลตัวเองตรงนี้ไว้ก่อนนะคะรอบคอบเนาะไม่ประมาท ความรักนะคะจะค่อนข้างนิ่งคนโสดนะคนโสดผู้หญิงวันจันทร์นะโอกาสที่คุณจะเอ่อเจอคนที่ใช่เจอคนที่ตรงสเปคแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แบบยังไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรแบบจริงจังนะคะเขาอาจจะยังดูนิ่งๆอยู่คุณเองคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายรุกแต่ยังไงก็ตามแต่การที่เรารู้สึกว่าเราชอบใครแล้วว่าเนี่ยคนนี้ฉันรอมานานและสเปคนะเป็นคนที่ หน้าที่การงานดีมีความมั่นคงนะคะมีหน้ามีตาในสังคมอะไรแบบนี้เนาะแต่คือคือทุกคนยอมรับว่าคนคนนี้ใครๆก็ชอบมันเนี่ยต้องดูดีๆว่าหนึ่งมีครอบครัวหรือยังเขามีคนอื่นหรือเปล่านะคะเราจะได้แบบว่าเตรียมตัวถูกเนาะแต่ยังไงก็ตามแต่เขาค่อนข้างจะนิ่งเนาะเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายจีบฝ่ายแสดงออกมากกว่าเขา ในส่วนของเอ่อผู้ชายวันจันทร์นะคะ ความมั่นอกมั่นใจในตัวเองของคุณเนี่ยเต็มเปี่ยมเลยนะคะเอ่อต่อให้ชอบคุณก็ไม่จีบแหละ <laughs> นอกจากว่าคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ่อคุณคนนี้แหละใช่แบบว่าคุณจะรอคนที่คู่ควรอะไรแบบนี้ถ้าเจอคนที่คู่ควรคุณคนก็คงจะลุยเต็มที่อะเนาะแต่วันนี้แม่หมอยังรู้สึกเหมือนกับว่าคุณโฟกัสในเรื่องของการงานเรื่องความสำเร็จตัวเองมากกว่านะคะ คนมีแฟนมีคู่นะความรักเนี่ย วันนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีเรื่องของความหึงหวงนะคะการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งพยายามจะมีอำนาจเหนือกันและกันนะคะไม่ฝ่ายหญิงก็ฝ่ายชายเนาะเอาเป็นว่าก็ต้องพยายามที่จะประคับประคองแล้วก็เพิ่มของการเอาอกเอาใจด้วยนะและพยายามเข้าอกเข้าใจกัน มันมันไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกแต่แม่หมอมองว่ามันอาจจะยังไม่ไม่สมดุลเหมือนกับว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าแบบนี้โอเคแล้วแต่แฟนคุณอาจจะต้องการความโรแมนติกต้องการความหวานต้องการอะไรที่มันพิเศษมากขึ้นนะคะอันนี้ต้องสังเกตกัน เรื่องของสุขภาพก็ถือว่าโอเคแข็งแรงนะแต่ว่าตัวคนเกิดวันจันทร์เองวันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเอื่อยๆเหนื่อยๆนะคะนะกินทำงานนอนโดยที่ไม่ได้คิดว่าฉันจะต้องไปออกกำลังกายจะต้องกระฉับกระเฉงจะต้องมีการบริหารร่างกายอะไรมันมันจะเหมือนกับว่าไม่ค่อยกระตือรือร้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพค่อนข้างจะใช้ชีวิตแบบตามใจสบายๆนะคะแต่ถ้าเรา คิดว่าเออฉันผอมอยู่แล้วฉันไม่อ้วนก็ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่บางทีคนที่แบบว่าท้วมๆคนที่น้ำหนักเยอะหน่อยวันนี้ต้องบอกว่า เออต้องขยับเนื้อขยับตัวหน่อยนะคะ มาดูคนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันอังคารนะคะหกหนึ่งสอง หกหนึ่งสอง การงานวันนี้ ก็ไปเรื่อยๆนะคะออกแนวแบบว่าเออเหนื่อยเหนื่อยเอื่อยเอื่อยนะเออมีอะไรทำก็ทำไปนะปัญหามาก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปอาจจะมีเรื่องของความล่าช้ามีเรื่องของอะไรที่ที่เราไปเร่งมันไม่ได้ทุกอย่างมันมีเวลาของมันเวลาของความสำเร็จเวลาของการขยับขยายงานนะคะสิ่งที่ทำได้คือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไป ปัญหาไหนที่ยังแก้ไขไม่ได้เราก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมันจะชัดเจนมากขึ้นเดี๋ยวมันก็มีทางออกทางไปเองนะคะวันนี้ไม่ต้องกังวลใจนะคะเรียกว่าดูแลเขาเรียกดูแลตามอาการเออมีมีอะไรทำก็ทำไปก่อนประมาณนี้เนาะเออล่าช้าหน่อยแต่ว่าความสำเร็จก็ยังมองมองเห็นอยู่ข้างหน้าอยู่นะคะนะทำไปเรื่อยๆค่ะ การเงินนะการเงินมาจากความสำเร็จของงานมาจากการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะคนเกิดวันอังคารวันนี้นะคิดอะไร เอ่อหรือวางแผนอะไรมีไอเดียอะไรลงมือทำได้เลยนะคะคุณจะได้เงินจากสิ่งใหม่จากการกระทำใหม่ๆไอเดียใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะคะงานใหม่ก็จะทำเงินได้ดีด้วยค่ะ ในส่วนของความรักนะคะคนโสดวันนี้ไม่สนใจใครวันนี้อยู่กับตัวเองนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเอ่อ ไม่อยากคุยกับใครนะอยู่กับตัวเองหรือบางทีบางท่านก็ถ้ารู้สึกเหมือนกับว่าเรามีคนที่เราอยากคุยนะเขาก็ยังไม่อยากคุยกับเราวันนี้ปล่อยวางเรื่องความรักนะคนโสดวันอังคารคนมีแฟนมีคู่ก็ต้องปล่อยวางเช่นเดียวกันนะมีมีโอกาสที่จะพูดคุยกันไม่เข้าใจนะคะมีปัญหาแบบลิ้นกับฟันทะเลาะกันแบบมีเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆซึ่งถ้าสมมติว่าเราไม่อยากจะรำคาญใจเรื่องนี้ปล่อยวางไปนะคะแฟนพูดอะไรทำอะไรอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณทุกอย่างคุณก็แค่ทำวางเฉยทำไม่สนใจ นะทำเป็นไม่ได้ยินนะ ก็แค่นี้ก็จบหรือบางทีคุณเองคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะเราเอ่อแฟนทำทำไมหงุดหงิดใส่นู่นนี่นั่นเราก็พยายามอย่าไปต่อปากต่อคำนะแค่นี้ก็จบไม่มีปัญหานะคะ สุขภาพนะถือว่าแข็งแรงแต่วันนี้นะคะสิ่งที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังคือการดูแลเอาใจใส่ตัวเองนะคะดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นนะคะบางทีเราทำตามใจตัวเองอะไรเราเน้นสบายไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะทำให้แบบว่าอย่างเช่นคนที่ออกไปข้างนอกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเออชิลๆสบายๆอาจจะไม่ได้ดูแลตัวเองหรือป้องกันตัวเองเอ่อดีเหมือนวันอื่นๆนะคะอันนี้ก็ต้องเพิ่มการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเนาะรอบคอบและระมัดระวังเรื่องของสุขภาพค่ะ คนเกิดวันพุธ เลขนำโชคของคุณนะคะ หกเจ็ด ค่ะ หกเจ็ด การงานวันนี้สบายๆนะคะ เรื่อยๆนะคะ เอ่อ ค่อนข้างที่จะทำงานตามใจตัวเองนะคะ บรรยากาศในการทำงานก็ดีค่ะ ทุกอย่างมัน มันไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะต้องไปจัดการนะ คุณเองคุณค่อนข้างสบายๆ ปล่อยไหล <laughs> เออ แบบว่า เออ มีอะไรทำก็ทำไปนะคะ อาจจะไม่ได้กระตือรือร้นนะ ไม่ได้ขยันขันแข็งมากนัก แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่านะ คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนอะไรทุกคนก็รู้สึกเหมือนกับว่า เออ ก็พูดคุยกันโอเคนะคะ ไม่มีใครมากดดันเรานะ ทุกคนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมืองานก็ไปได้เรื่อยๆค่ะ ในส่วนการเงินนะ เงินมาจากความสำเร็จของงานนะคะ มันก็อาจจะมีเรื่องของความล่าช้าบ้าง เพราะบางทีเราก็เอื่อยๆไงนะ แต่ว่าก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ พอเริ่มเห็นความสำเร็จของงานเงินมันก็จะเริ่มมาละนะ แล้วก็จะมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ถือว่าวันนี้โอเคค่ะนะ การเงินไม่มีปัญหา ความรักจะเหนื่อยหน่อย คนโสดวันนี้เอ่อไม่ว่าจะรักใครชอบใครก็ดูเหมือนว่าเออคนอื่นก็ชอบเหมือนเรา อาจจะมีคู่แข่ง มีความรู้สึกเหมือนกับว่าแหมต้องรุกจีบหน่อยนะคะ ใครที่จีบใครอยู่นะคะ อย่าเพิ่งท้อนะ เขามันอาจจะมีคู่แข่งหรือคนโน้นคนนี้ก็ชอบจะจีบเหมือนกันกับเรานะ แต่ว่าอย่าเพิ่งท้อนะ แต่เราเองเราต้องแบบว่าเราต้องมีช่วงจังหวะเวลาที่รุกแล้วก็รับหรือบางทีอาจจะแบบว่าเออมีถอยบ้างเล็กๆน้อยๆแต่อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ โอกาสที่คุณจะเป็นฝ่ายชัยชนะ เออเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะก็ก็ยังมีอยู่นะคะ หลายๆท่านก็ทำงานเยอะจนไม่มีเวลาสำหรับความรักก็ไม่สน <laughs> ฉันเหนื่อยกับเรื่องงานก็พอแล้ว คนมีแฟนมีคู่นะต้องระวังนะ ระวังในเรื่องของการปะทะคารมนะ ปะทะกันทางความคิด หรือบางทีอาจจะด้วยเรื่องของงานที่มันเหน็ดเหนื่อยนะคะ พอทำงานเหนื่อยแล้วเวลาจะคุยกันมันก็จะมีอะไรที่แบบว่าขัดแย้ง ข้อความขัดแย้งแล้วก็ จะห้ำหั่นน่ะ ไม่อยากจะยอม เออ วันอื่นๆอาจจะยอมกัน แต่วันนี้บางทีทุกทีคุณเป็นฝ่ายยอม วันนี้คุณก็จะไม่ยอมแล้ว คุณก็จะเริ่มเถียง เริ่มแบบว่ามีข้อโต้แย้ง ก็อาจจะทำให้มีการปะทะกันได้นะคะ ก็เบาๆแล้วกันเนาะ ยอมมั่ง เรื่องของสุขภาพค่ะ ถือว่าแข็งแรง ท่านไหนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ แนะนำว่าอย่าปล่อยให้หายเองนะคะ ต้องมีการรักษาหายามากินไปพบแพทย์นะคะ เพื่อที่จะรักษาจริงจังแล้วทุกอย่างมันจะหายดีในเร็ววันค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณเลขสองมาเลขเดียวนะคะ เลขสองค่ะ เรื่องการงานวันนี้ถือว่าเอ่ออยู่ตัวดีนะคะ เป็นวันของการความคร่ำเคร่งเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การทำงาน การหาเงินนะคะ ทำงานก็หวังผลประโยชน์ที่จะตอบแทนกลับมานะคะ คุณเองคุณบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดี แล้วก็เป็นวันที่คร่ำเคร่ง แล้วก็วุ่นวายอยู่กับเรื่องของการงานนั่นแหละ แต่ว่าโดยรวมแล้วมันเป็นวันของความสำเร็จนะคะ งานยังดี งานยังมั่นคง ยังคงที่จะคาดหวังผลตอบแทนที่ดีในอนาคตได้ค่ะ ในขณะเดียวกัน อาจจะต้องเพิ่มความมั่นอกมั่นใจในตัวเองให้มากกว่านี้นะคะ ปกตินะคุณจัดการทุกอย่างได้ดีอยู่แล้วมีความสามารถแต่บางทีพอเราพอเราทุ่มเทมากหรือเราคาดหวังมากเราอาจจะรู้สึกมันเอ๊ะฉันทำดีหรือยังแบบนี้โอเคไหมนะคะอาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจหรือไม่ค่อยมั่นใจนะขอให้มั่นอกมั่นใจนะคุณจัดการได้อยู่แล้วนะคะ เรื่องของการเงินนะก็จะตึงมือหน่อยนะแต่ว่าจัดการได้นะคะนะเงินเงินมันเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันมันไม่ค่อยสบาย <laughs> ใช้ไม่ค่อยคล่องมือแต่ว่าก็ยังหมุนได้ยังหยิบจับตรงนู้นมาจ่ายหรือบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะกดดันเล็กน้อยแต่เอาตัวรอดได้ เรื่องของความรักดีมากค่ะคนโสดมีโอกาสเจอถูกใจมีโอกาสที่จะมีการพูดคุยมีมิตรภาพดีๆมิตรภาพใหม่ๆรู้สึกดีกับใครบางคนนะคะถ้าคุณมีคนที่คนแอบรักแอบชอบถ้าแอบรักแอบชอบใครอยู่วันนี้จะรู้สึกเหมือนกับมีท่าทีที่ชัดเจนเรารู้สึกเหมือนกับว่าเออเขาก็มีใจกับเราอาจจะมีการขอเป็นแฟนมีการจีบอย่างจริงจังแล้วก็มีการตกลงใจเออเราเป็นแฟนกันเถอะอะไรแบบเนี้ยนะคะ ส่วนท่านไหนที่ไม่ได้คุยกับใครเลยวันนี้มีเขามาแน่นอนค่ะนะเพราะฉะนั้นทำใจให้สบายๆนะทำตัวให้แบบว่าเออสดชื่นแบบ friendly หน่อยนะให้คนกล้าเข้ามาพูดเข้ามาคุยนะคะมีโอกาสเจอถูกใจ คนมีแฟนมีคู่ความรักก็ดีดีนะคะวันนี้รักชื่นมื่นหวานชื่นทุกอย่างแบบว่าเอ้ยแบบเออชี้นกเป็นไม้ชี้ไม้เป็นนกเลยทีเดียวนะคะถือว่าโอเคมากๆค่ะ ที่มีปัญหาก็มีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจกันเนาะสุขภาพก็ดีด้วยแข็งแรงคือไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรเลยนะคะ คนเกิดวันศุกร์ เลขนำโชคของคุณนะคะห้าหนึ่งสองหนึ่ง ห้าหนึ่งสองหนึ่ง การงานวันนี้ขาดความมั่นอกมั่นใจอย่างแรงนะคะรู้สึกห่อเหี่ยวยังไงก็ไม่รู้นะคะอาจจะด้วยแบบว่าด้วยสภาพจิตใจหรือด้วยความรู้สึกเออสภาพร่างกายไม่ค่อยโอเคทำงานแบบไม่ค่อยมีแรงหรือมีปัญหาว่าทำไม่ได้เต็มศักยภาพหรือกังวลใจเกี่ยวกับอนาคตหรือไม่พอใจกับผลงานตัวเองในอดีตที่ผ่านมานะคะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันทำงานอย่างไม่มีความสุขอะค่ะวันนี้ อาจจะอย่างเพลียหรือไม่พร้อมสภาพร่างกายไม่พร้อมมันออกแนวนั้นยังไงก็ตามแต่นะคะขอให้คือประคับประคองอะเราเอาเน้นประคับประคองแล้วกันนะคะยังไงมันมันก็คงไม่มีอะไรที่มันหวือหวาอะไรในวันนี้เนาะแค่ประคับประคองว่าเอองานในหน้าที่เราทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ทำงานให้เสร็จตามกำหนดในหน้าที่นะอนาคตไม่ต้องไปกังวลใจนะวันนี้สภาพจิตใจสภาพร่างกายเราเราไม่เหมาะที่จะไปคาดหวังอะไรมากในเรื่องของการงานถือว่าประคองตัวแล้วกันนะคะพยายามมีความสุขกับในสิ่งที่ มีความสุขในสิ่งที่ทำมีความสุขกับสถานการณ์ปัจจุบันก็พอนะคะ นะบางท่านบอกว่ามันมันไม่มีความสุขมันทุกข์ใจอ่ะแม่หมอทุกข์ใจเราก็ต้องพยายามที่จะดึงความกระตือรือร้นดึงเอาความมั่นอกมั่นใจออกมานะคะมันก็ต้องผ่านไปให้ได้แหละนะมันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจค่ะนะมันไม่ได้หมายความว่างานเราไม่ดีงานเรามันก็โอเคแต่เพียงแต่ว่าด้วยสภาพจิตใจเราวันนี้เราไม่โอเคกับทุกอย่างแค่นั้นเอง การเงินยังติดขัดอยู่นะคะนะอาจจะมีเรื่องของวันนี้อาจจะต้องจ่ายแบบว่าเออมีการชำระหนี้สินนู่นนี่นั่นนะคะมีรายจ่ายเข้ามาอาจจะต้องมาบริหารจัดการหรือวางแผนการเงินใหม่อีกรอบหนึ่งว่าเราเราจัดการโอเคหรือยังนะคะสิ่งนี้ต้องจ่ายอะไรยังไงนะต้องเก็บยังไงหรือทำยังไงเงินถึงจะมากขึ้นหรืออะไรพวกนี้อาจจะต้องมาวางแผนกันใหม่อีกทีนึงเงินอาจจะนิ่งๆหน่อยในวันนี้ใครที่รอเงินอาจจะต้องรอต่อไปอีกสักหน่อยนะคะแต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องไปหาทางปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการหาเงินนะเพื่อที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่ามันมันดีขึ้นเหมือนกับว่าอันเราต้องวางแผนอนาคตว่าถ้าสมมติว่าอนาคตมันเกิดล่าช้าแบบเนี้ยนะเราจะหมุนเงินยังไงเราจะจัดการยังไงนะคะตรงคงต้องคิดใหม่อีกรอบนะคะ ความรักดีนะคนโสดมีโอกาสที่แบบว่าเออจะเจอคนถูกใจมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยเพียงแต่ว่ามันเป็นการเจอในลักษณะที่เราก็จะมีความตื่นเต้นหวือหวามีชีวิตชีวามากขึ้นเพราะได้ได้คุยกับใครสักคนกับใครบางคนนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะคาดเดาหรือคาดหวังอะไรแบบในระยะยาวไม่ได้มันต้องดูกันไปเรื่อยๆนะมันก็มีโอกาสที่แบบว่าพอตื่นเต้นวันนี้พอวันถัดมาอ้าวไม่ได้คุยเหรออะไรแบบนี้เนาะไม่รู้จะหายไปเมื่อไหร่ยังไม่มีความแน่นอนนะคะก็ดูกันไปเป็นวันๆเนาะคนมีแฟนมีคู่นะวันนี้ต้องการความตื่นเต้นอย่างแรง นะบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเออวันนี้ก็เหมือนเมื่อวานแหละก็เหมือนวันก่อนๆไม่เห็นจะต้องมีอะไรมากมายก็เขาคบกันมาแบบนี้ก็ยังไปได้ดีอยู่อย่าลืมว่าคุณคิดแบบนี้แต่แฟนคุณอาจจะไม่คิดแบบนี้แฟนคุณเอาเขาอาจจะต้องการอะไรพิเศษในวันนี้นะต้องการความตื่นเต้นต้องการไปกินข้าวร้านใหม่ต้องการทำอะไรที่มันพิเศษในความสัมพันธ์ที่ทำให้มันมันตื่นเต้นหวือหวามีชีวิตชีวามากขึ้นอันนี้คุณต้อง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 ทำนะคะต้องพยายามหน่อยเนาะ เอาละเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างสุขภาพก็ยังถือว่าแข็งแรงอยู่นะคะตัวคุณเองนะตอนนี้แข็งแรงแต่คุณก็ไม่พอใจนะแม่หมอมองว่าคุณยังหาทางที่จะทำให้แบบว่าพัฒนาเรื่องของการดูแลตัวเองให้แบบว่าให้แข็งแรงกว่านี้ให้ดีกว่านี้นะสุขภาพอนาคตยังยังดีกว่านี้ได้อีกนะคะเรื่องสุขภาพ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันเสาร์หนึ่งหกเก้าค่ะหนึ่งหกเก้า เรื่องการงานสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะวันนี้เด่นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆนะคะจินตนาการแล้วก็เน้นในเรื่องของคือบางท่านบอกว่าเราทำงานประจำเราไม่มีจินตนาการเราไม่มีไอเดียใหม่ๆอะไรทั้งสิ้นนะต่อให้คุณไม่มีไอเดียใหม่ๆแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีความรู้สึกดีมีความรู้สึกว่ามีความสุขมากกว่าทุกๆวันที่ผ่านมาเริ่มมีความหวังเริ่มมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะการงานวันนี้นะคะเอาเป็นว่าวันนี้สุขสมหวังแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ส่วนการเงินการเงินยังดีอยู่นะคะนะจะได้เงินจากการที่แบบว่าเออช่องทางใหม่ๆในการหาเงินหรือโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาบางทีพอเราไปพูดคุยกับเพื่อนฝูงหรือไปร่วมอบรมเอ่อเข้ากลุ่มสัมมนาอะไรก็ตามแต่มันจะมีโอกาสทางการเงินใหม่ๆเข้ามาให้ได้พิจารณานะคะถือว่าถือว่าดีมีโอกาสได้เงินจากการไปร่วมกลุ่มต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เจอตัวนะหรือเป็นกลุ่มในทางออนไลน์ก็ได้นะคะจะมีโอกาสทำเงินเข้ามานะคะ หรือใครที่แบบว่าเดือดเนื้อร้อนใจมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองนะคะมีคนที่รักมีคนที่แบบว่าอยู่ข้างๆอยู่ใกล้ๆคอยให้ความช่วยเหลืออยู่เนาะก็ลองไปขอความช่วยเหลือดูนะคะแต่ต้องเน้นว่าเป็นคนที่แบบว่าอาจจะเป็นเป็นแฟนหรือเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทหรือเป็นพี่น้องในครอบครัวแบบนี้ก็ได้นะคะ ในส่วนของความรักดีนะคะนะก็มีชีวิตชีวาดีเนาะมีความสุขดีคนโสดนะมีมีคนคุยแน่นอนค่ะมีการเริ่มต้นใหม่ๆหรือบางทีอาจจะเป็นคนที่คุยคุยกันอยู่แล้วมันอาจจะยังคาดหวังไม่ได้เนาะมันเหมือนกับว่าเราเองเราก็ยังไม่ได้คิดว่าจะต้องจริงจังกับใครแล้วคนที่เข้ามาคุยบางทีเขาก็ไม่ได้คุยกับเราคนเดียวหรือคุณเองคุณก็ไม่ได้คุยกับเขาคนเดียวเอ่อมันเป็นมันเป็นการคุยในลักษณะที่ไม่ผูกมัด คุยในลักษณะที่ คุยจีบนะแสดงความรู้สึกในลักษณะที่ที่ยังไม่มีใครแบบจริงจัง คุณก็ไม่จริงจังกับเขาเขาก็ไม่จริงจังกับคุณแต่ว่าอย่างน้อยมันเป็นอะไรที่ในอนาคตข้างหน้ามันก็มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กันต่อไปเพราะว่าอย่างน้อยวันนี้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขเรา มีมีการเติมเต็มในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ยังไม่ถึงขั้นแบบว่าตกลงปรงใจเป็นแฟนแต่อย่างน้อยรู้สึกดีมากกว่าเพื่อนมากกว่าคนคุยนะคะ คนมีแฟนมีคู่เนี่ยดีนะคะวันนี้ต้องบอกว่าได้อยู่ด้วยกันนะคะ บางท่านก็ไปกินข้าวนอกบ้านนะคะนะมีอะไรแบบว่าหาของอร่อยอร่อยกินนะคะชื่นมื่นอยู่ด้วยกันมีความสุขบางคู่ก็ทำอะไรกินกันที่บ้านนะคะแบบว่าโอ้หวานโรแมนติกมีความสุขค่ะวันนี้ สุขภาพก็ยังถือว่าแข็งแรงแต่ตัวคุณเองอาจจะช่วงนี้อาจจะเอื่อยๆหน่อยนะคะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้วก็มันเหมือนกับว่าเออกินกินนอนนอนกินทำงานแล้วก็นอนก็อาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่ก็ทำตัวให้กระฉับกระเฉงมากหน่อยนะคะหาทาง บริหารร่างกายด้วยเนาะให้แข็งแรงมากขึ้นค่ะ เรียบร้อยนะคะดวงประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะครบทุกวันเกิดแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะขอให้เป็นอีกวันที่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะพรุ่งนี้กลับมาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ